สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้พอล่าจะมาทำแกงอ่อมปีกไก่ใส่บวบหลังบ้านนะคะ เพื่อนตอนนี้พอล่าก็มีปีกไก่อยู่สี่ปีกนะคะทำไมถึงเอาปีกไก่มาอ่อมเพราะพอล่าชอบเป็นกระดูกอะค่ะมาอ่อมจะนัวเนาะจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวพอล่าจะมาสับนะคะ มาสับปีกไก่สี่ชิ้นกับแกงใส่บวบนะคะ เครื่องแกงก็เตรียมแล้วนะคะ อันนี้สูตรเครื่องแกงตำเองนะคะ ไม่ใช่สำเร็จรูปวันนี้นะคะ เดี๋ยวพอล่ามาสับไก่ก่อนนะคะเพื่อนนะคะ ค่ะเพื่อนบวบหั่นเรียบร้อยนะคะ บวบหลังบ้านนะคะ ไก่สับเรียบร้อยค่ะ เครื่องปรุงมีต้นหอมใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตำเครื่องแกงเองค่ะ เดี๋ยวไปแกงเลยนะคะอ๋อพระราชจะผัดไก่ก่อนนิดนึงหยอดน้ำมันผัดไก่ผัดเครื่องแกงนิดนึงนะคะ เพื่อนสไตล์พระราเองนะคะ สูตรลาวผสมนะคะ <laughs> พระราก็จะเอาไก่ลงนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เครื่องแกงพะล่าตำเองนะคะตำแบบขรุขระนะคะ ไม่ได้ละเอียดนะคะพะล่าแบบชอบแบบหยาบๆพวกสมุนไพรนะคะ ค่ะ พะล่าก็จะลวนไก่นะผัดไก่ก่อนนะคะนะคะ ให้หอมก่อนนะคะ ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ เพื่อนอยากอะไรเราก็ทำกินแบบที่เรามีตามวัสดุของเราที่มีนะคะ เพื่อน จะไม่ให้เหมือนบ้านเราเป๊ะทุกอย่างคงไม่ใช่เนาะอันนี้นะก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ อันนี้สไตล์พอล่า <laughs> วันนี้พอล่าจะแกงอ่อมกินกับข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนนะคะ พอล่าจะกินโชว์ด้วยแหละวันนี้นะคะอ่อมไก่แซ่บๆ ก่อนอื่นพอล่าก็บอกเพื่อนก่อนนะพอล่าไม่ได้ใช่คนทำกับข้าวเก่งนะคะ เพื่อนพอล่าก็ทำแบบพอล่าทานได้นี่แหละค่ะชอบแบบไหนก็ทำเอาเองนะคะ ไม่ทำก็ไม่ได้ทานเหมือนพอล่าเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละนะคะ เราต้องทำเองชีวิตอยู่เมืองนอกลำบากไหมไม่ได้ลำบากนะเพื่อนนะคะ แต่เราก็ไม่ได้สะดวกสบายเท่าที่จะต้องไปนั่งทานร้านอาหารประมาณนั้นนะคะ แต่พอล่าว่าทำกินเองที่บ้านดีที่สุดนะคะ ถ้าคนที่มีเวลานะคะ ทำได้อร่อยด้วยแล้วก็ อาหารก็คลีนด้วยเนาะ สะอาด สะอาดด้วยเราทำเองเรามั่นใจด้วยนะคะเราไปซื้อกินเราไม่ได้มั่นใจว่าเขาทำให้เราแบบไหนนะคะแต่บางคนก็ไม่ได้สนใจนะคะเพราะเราไม่ได้เห็นในการทำของเขาใช่ไหมคะมันจัดเสิร์ฟออกมาจานสวยหรูและก็น่ารับประทานก็อร่อยก็พอแล้วใช่ไหมคะเพื่อน <laughs> ค่ะตอนนี้พอลล่าก็จะเติมน้ำนะคะเพื่อน เติมน้ำพอท่วมไก่นะคะ จากนั้นพอลล่าก็จะปิดฝาจนไก่สุกค่อยมาปรุงรสเอาผักใส่นะคะเพื่อน พอลล่าก็ใส่บวบไปเลยค่ะนะคะ ใส่หม้อใหญ่มากเลย <laughs> ล้นหม้ออีกใช่ไหม ใส่พริก ใส่พริกหล่อนะใส่พริกเม็ดนะจากสวนหลังบ้านนะคะ เพื่อนอันนี้พริกหวานนะพริกหวานแล้วก็จะมีพริกเผ็ดด้วยนะคะพริกสด เก็บจากสวนหลังบ้านเลยค่ะนะคะมีอะไรก็เอามาใส่นะแกงอ่อมนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ พอลากใส่คนอหนึ่งก้อนนะคะเพิ่มความอร่อยนะคะเพิ่มความนัวคนอค่ะนะคะ จะปิดฝาให้ผักสุกนะคะ พระก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะเพื่อน น้ำปลาร้าค่ะ มะเขือเทศด้วยนะเพื่อนนะมะเขือเทศจากสวนหลังบ้านนะคะมันจะได้ออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะ กลมกล่อมมาค่ะนะคะ <laughs> อันนี้สูตรพอล่าเองนะเพื่อนนะคะ อรสก็โอเคแล้วพอล่าก็จะใส่ต้นหอมโรยหน้านะคะเพื่อน อ่อมไก่ใส่บวบหลังบ้านเนาะสุกี้นี่ฝรั่ง <laughs> บวบฝรั่งค่ะลูกโตโต บวบนี้อยู่ใต้ต้นออกทางรากก็จะขาวออกทางยอดตามเครือก็จะเขียวอ่ะมีสองชนิดอ่ะเพื่อนอยู่ต้นเดียวกันนะคะ แปลกไหมคะ ค่ะเพื่อนอ่อมไก่ง่ายๆสไตล์พลาก็สุกสมบูรณ์เรียบร้อยเดี๋ยวไปทานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ Hello everyone how are you today? I am happy <laughs> eating again. <laughs> อ่าแกงอ่อมไก่ใส่บวบหลังบ้านค่ะเพื่อนนะคะ หอมหอมค่ะน้ำลายไหลกับข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวออกไอห่วยๆนึ่งสุกๆเลยค่ะ <laughs> วันนี้ขอขอจิ้มเนาะขอจ้ำนะคะขอจ้ำ ร้อนๆข้าวเหนียวก็เพิ่งสุกอ่ะเพื่อนดูสิ นัวนัว อร่อยมาก <laughs> ทุกอย่างเนาะ <laughs> อยู่ส่วนหลังบ้านยกเว้นไก่ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงเอง <laughs> นะคะเก็บนิดเก็บหน่อยมาผสมผสานกันก็อร่อยนะคะ ต้นหอมก็หลังบ้านพริกก็หลังบ้านอ่ามะเขือเทศก็หลังบ้าน <laughs> บวบก็หลังบ้านนะเมนูหลังบ้านนะเพื่อนง่ายๆยุคประหยัดเนาะ ข้างบ้านตัดหญ้าจะเสียงดังนิดนึงนะเพื่อน <laughs> ตรงเวลาเราทานพอดีเนาะขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> อย่าว่านะคะลาวผสม <laughs> กินมาพริกเหรอลองดูว่าเผ็ดไหม <laughs> ไม่เผ็ดค่ะ อร่อยหอม บวบนี่หอมหอมเพื่อน ไม่หมดก็เก็บกินไว้อีกเนาะ <laughs> กินสองครั้งก็หมดแล้วค่ะ มะเขือเทศไม่เปรี้ยวนะเพื่อน มันจะออกอ่ะ หวานเปรี้ยวอมอมหวานอะกลมกล่อมนะคะ อันนี้พริกหวานนะเพื่อนไม่เผ็ดนะคะ อาหารสมัยตอนเราอยู่บ้านนอกเนาะตอนเป็นเด็กเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ นึ่งด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะเพื่อน สะดวกสบายค่ะ เพื่อนๆดูให้พระราชจนจบเนาะมีหนังขายยาอะไรก็พระราก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พอล่าเนาะ <laughs> พอล่าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกเพื่อนทำสนุกสนุกเนาะ นะคะมันยากมากที่จะก้าวไปตรงนั้นเพราะเราไม่มีจุดขายเนาะไม่มีจุดเด่นจุดดังอะไรนะคะ จะให้ได้ตังค์อ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพื่อน <laughs> ทำแล้วสนุกมีเพื่อนมาคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วค่ะ <laughs> เพราะเราไม่ได้มีแฟนคลับนอกวงการเนาะเรามีแต่แฟนคลับใน YouTube เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงเพื่อนมาใช้เวลาดูคลิปเราจนจบพอล่าก็ว่า มันก็ยากนะคะเนาะนะคะยกเป็นเพื่อนที่จริงใจให้กันจริงๆแหละค่ะที่ดูคลิปให้กันจบเนาะที่รู้จักกันเนี่ยเห็นใจกันดูก็พอล่าก็จะดูให้เพื่อนจนจบนะคะมีหนังต่อท้ายพอล่าก็ดูจนจบให้เพื่อนนะเสียเวลาไม่เป็นไรค่ะนะคะเราเพื่อนได้นะคะอาจจะได้นิดนึงจากเราเพราะเราเพียงคนเดียวก็ไม่สามารถอะไรนะต้องอาศัยหลายๆคนนะคะ ถ้าเราไม่ดูคลิปเพื่อนจบไม่ดูโฆษณาให้เพื่อนจบเพื่อนก็ไม่ได้อะไรอ่ะเพื่อนนะคะเพื่อนก็ไม่ได้นะคะได้แต่วิว <laughs> อร่อยมากเลยเพื่อนเอ้ยแกงไก่แกงอ่อมไก่นะคะสารพัดนึกของพล่านะ <laughs> อีสานพอกระเทินเนาะ <laughs> อร่อยนัวด้วยเหตุการณ์เบลเลยหมดไปก็เทียบไปครึ่งติบเลยเพื่อนข้าวเหนียวหมดไปครึ่งติบเลยนะคะ เนาะพล่าก็ไม่เอาจัดน้ำอะไรเพราะทำแบบบ้านๆเนาะสไตล์บ้านๆเราก็กินกับน้ำเปล่านี่ค่ะนะคะ ค่ะอิ่มหนำสำราญแล้วขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมพอล่าขอให้มีความสุขความเจริญนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ